กราบสวีดัสสวัสดีกับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 นะครับ นาคาพยากรณ์นะครับ นาคาพยากรณ์นะครับ ให้หลัก 2 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 8 หลัก 9 หลัก 0 นะครับ เน้นนะครับ เน้นหลัก 2 หลัก 8 นะครับ หลัก 2 หลัก 8 นะครับ ชุดวิน 2 ตัวนะครับ ให้มานะครับ 28 65 28 26 25 86 85 65 3 ตัวให้มานะครับ 265 928 628 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชมนาคาพยากรณ์นะครับ วันนี้แล้วนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 นะครับ จูดปีเตอร์นะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ บนนะครับ เด่นนะครับให้หลัก 9 หลัก 6 นะครับ เด่น 9 วิ่ง 9 ลูด 9 เลยนะครับ ลองให้หลัก 6 นะครับ 698 698 698 98 89 98 89 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแก้ข้อมูลเรามานะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 นะครับ เลขผีบอกนะครับ 2 ตัวบนล่างนะครับ มั่นใจ1,000,000%นะครับ เลขผีบอกให้มานะครับ 38 83 79 97 38 83 79 97 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขผีบอกนะครับ ก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม channel ของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับ 16 กรกฎาคม 64 นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชอบอาจารย์ไหนชอบเลขไหน นำไปลุ้นกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับ กราบสวัสดีครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง